เคยไหมครับสมัครสินเชื่อไปตั้งหลายที่แต่ก็ไม่ผ่านสักที่เลยรู้ไหมครับในความจริงแล้วเนี่ยมันจะมีเหตุผลหลักๆเนี่ย3เหตุผลนะครับที่ทำให้เราเนี่ยพลาดโอกาสเหล่านั้นไปครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทราบหลามเหตุผลนี้นะครับจะเพิ่มโอกาสในการอนุมัติของเราเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับเหตุผลแรกเลยนะครับที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถได้รับอนุมัติสินเชื่อได้นะครับก็คือเครดิตเราเนี่ยไม่ค่อยดีครับซึ่งเครดิตเราไม่ดีเนี่ยจะมีอยู่หลายเลเวลนะครับก็คือติดเครดิตบูโรเนาะมันจะมีเลเวลเริ่มต้นเลเวลกลางและก็เลเวลสูงนะครับในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเลือกสินเชื่อที่เหมาะสมในแต่ละเครดิตที่เราเนี่ยติดอยู่ก็มีโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยได้รับอนุมัติสินเชื่อนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยติดเครดิตหรือว่ามีภาระการชำระเนี่ยที่ไม่ดีขั้นเริ่มต้นนะครับขั้นเริ่มต้นนะครับในความหมายก็คือเราเนี่ยแค่ชำระล่าช้าบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นกำหนดทุกวันที่5แต่เราเนี่ยมีจ่ายวันที่6 7 8 9บ้างนะครับแต่ว่าเราเนี่ยไม่ถึงขั้นค้างชำระนะครับในเลเวลเริ่มต้นเนี้ยเราสามารถสมัครสินเชื่อเนี่ยได้เกือบเหมือนคนปกติเลยครับได้สินเชื่อทั่วไปเลยแต่โอกาสในการอนุมัติเนี่ยอาจจะน้อยลงมานิดนึงแต่ก็สามารถสมัครได้ครับในขั้นเริ่มต้นนะครับขยับขึ้นมาครับขั้นกลางครับขั้นนี้นะครับทางเราเนี่ยมีการค้างค่างวดอยู่ครับอาจจะค้าง 1 2 หรือว่า 3 งวดแต่ว่าเราเนี่ยยังไม่โดนหมายศาลครับในขั้นนี้นะครับตัวสินเชื่อที่เราสามารถสมัครได้เนี่ยจะมีอยู่ประเภทเดียวเลยครับก็คือสินเชื่อที่ใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันครับเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับไม่แนะนำเลยครับว่าจะไปสมัครสินเชื่อกลุ่มที่ไม่ใช้หลักทรัพย์ประกันหรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลธรรมดาเนี่ยโอกาสในการอนุมัติเนี่ยลิบหลี่ครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยมุ่งไปในกลุ่มของสินเชื่อที่เราเนี่ยมีโอกาสอนุมัติได้มากกว่านะครับตัวนี้ก็จะเป็นขั้นกลางนะครับกับขั้นสูงสุดนะครับก็คือทางเราเนี่ยมีหมายศาลเรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นนี้นะครับทางเราเนี่ยจะไม่สามารถขอสินเชื่อได้นะครับอยากให้เราเนี่ยเคลียร์ประวัติต่างๆให้เรียบร้อยก่อนแล้วเว้นระยะเนี่ยประมาณ3ปีแล้วค่อยมาเริ่มต้นขอสินเชื่อใหม่สำหรับกลุ่มที่กลุ่มสูงสุดอันนี้นะครับอันนี้จะเป็นเหตุผลแรกนะครับก็คือในเรื่องของเครดิตนะครับหรือว่าประวัติการผ่อนชำระเราเองนะครับเพียงแค่เราเนี่ยเลือกสินเชื่อให้เหมาะสมกับเลเวลของเราเนี่ยเพียงแค่นี้เราก็มีโอกาสในการได้รับอนุมัตินะครับอันนี้จะเป็นเหตุผลแรกนะครับเหตุผลที่2เลยนะครับก็คือในเรื่องของภาระหนี้สินเราเนี่ยเยอะเกินไปครับเราเนี่ยอาจจะมีประวัติที่ค่อนข้างดีนะครับหลายๆครั้งเนี่ยคนประวัติดีเนี่ยก็ไม่ได้รับอนุมัติสินเชื่อนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมีภาระหนี้สินเนี่ยเยอะเกินไปก็อย่างว่าแหละครับเขาเครดิตดีเนาะเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้รับสินเชื่อเนี่ยไปค่อนข้างเยอะแล้วครับอาจจะมีถึง4หรือ5ตัวนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยังคงขอสินเชื่อใหม่อีกนะครับมันมีความเป็นไปได้สูงมากเลยครับที่สถาบันการเงินเนี่ยจะไม่อนุมัติสินเชื่อเรานะครับเพราะเขามองว่าคนเนี้ยเครดิตดีก็จริงนะแต่ว่าคุณเนี่ยมีสินเชื่อเยอะเกินไปแล้วเราคาดการณ์ว่าคุณเนี่ยอาจจะผ่อนไม่ไหวนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับพี่คนนี้อาจจะมีรายได้ต่อเดือน 50,000 บาทเยอะมากเลยใช่ไหมครับเป็นมนุษย์เงินเดือนด้วยนะเงินเนี่ยโอเค statement โอเคสลิปเงินเดือนโอเคประวัติการผ่อนชำระดีแต่ว่าเขาเนี่ยมีสินเชื่อทั้งหมดเนี่ย5ตัว 5 ตัวเนี่ยหักจากเงินเดือนเขาไปแล้วเนี่ย40,000 บาท เหลือแค่ 10,000 บาท ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยขอสินเชื่ออีกตัวนึงเนี่ยกลายเป็นว่าเขาเนี่ยแทบไม่เหลือเงินในแต่ละเดือนเลยนะ กรณีนี้นะครับสินเชื่อเนี่ยก็จะไม่อนุมัติครับ เพราะถือว่าเขาเนี่ยมีเครดิตดีก็จริง แต่ว่ามีภาระเนี่ยเยอะเกินไปครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อที่2นะครับที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถได้รับอนุมัติสินเชื่อได้ ถึงแม้เราเนี่ยจะเครดิตดีก็ตามครับกับข้อที่3นะครับข้อนี้หลายๆคนเนี่ยเจอเลยครับก็คือเราเนี่ยมีรายได้ที่ไม่มั่นคงครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเราเนี่ยอาจจะทำการค้าขายใช่ไหมครับเราเนี่ยเดิน statement ปกติเลยนะแต่ว่าเราเนี่ยส่ง statement ให้เขาเนี่ย3เดือน เดือนแรกรายได้ 50,000 บาท เดือนที่2รายได้ 5,000 บาท เดือนที่3รายได้ 2,000 บาท อย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่ารายได้เราเนี่ยไม่มั่นคง วิธีแก้ไขเลยนะครับเราเนี่ยอาจจะต้องปรับนะครับในเรื่องของการเดิน statement เนี่ยให้มีรายได้เนี่ยค่อนข้างสม่ำเสมอครับแต่ก็เข้าใจนะครับว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้ เพราะเราค้าขายเราจะรู้ได้ไงว่าช่วงไหนเนี่ยขายดีช่วงไหนขายไม่ดีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องขยาย statement ของเราจาก 3 เดือนเนี่ยอาจจะเป็น 6 เดือนหรือ 12 เดือนครับให้สถาบันการเงินเนี่ยเขาเห็นภาพรวมว่ารายได้เฉลี่ยต่อปี หรือว่าต่อ 6 เดือนเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเพราะ statement แค่ 3 เดือนเนี่ยเขาอาจจะมองว่ามันไม่มั่นคง แต่ถ้าเกิดเขาดู 12 เดือนแล้วนะ มันมีรายได้ประมาณนี้จริงๆมันอาจจะมีช่วง high season ช่วง low season ซึ่งมันเป็นปกติของธุรกิจอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นวิธีการแก้ไขนะครับในเรื่องของรายได้ของเราที่ไม่มั่นคงนะครับ อันนี้จะเป็น 3 หัวข้อหลักเลยนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ได้รับอนุมัติสินเชื่อนะครับในข้อ2เนี่ยค่อนข้างน่ากลัวเลยนะครับเพราะเราเนี่ยเครดิตดีแท้ๆแต่ก็ไม่ได้รับอนุมัติสินเชื่อใช่ไหมครับเพราะว่าสถาบันการเงินเนี่ยเขาพิจารณาหลายจุดนะครับและหลายคนเนี่ยอาจจะแค่ว่าติดเครดิตบูโรไงก็เลยไม่ผ่านในความเป็นจริงแล้วครับคนที่ไม่ติดเครดิตบูโรก็ขอสินเชื่อไม่ผ่านให้เห็นกันเยอะแยะไปนะครับ ครับผมอันนี้จะเป็น 3 เหตุผลหลักเลยนะครับที่ทำให้เราเนี่ยไม่ได้รับอนุมัติสินเชื่อนะครับ ครับและจากคลิปนี้แล้วนะครับทั้งผมเนี่ยได้มีการแชร์เทคนิคในการเงิน แล้วก็สินเชื่อที่น่าสนใจเนี่ยเอาไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับถ้าเกิดเป็นคนไหนเนี่ยสนใจสามารถกดคลิกเข้าไปดูต่อได้เลยนะครับโดยคลิปวิดีโอเนี่ยจะปรากฏอยู่ที่หน้าจอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถกดคลิกเข้าไปดูต่อได้เลยนะครับ